สบายดีพ่อพี่น้องมากินข้าวแลงกันพี่น้อง ผัดกระเพรา ราดหน้าจานใหญ่พี่น้องเนาะ เอาบ่ได้กินแต่โดนแต่เมียจัดให้มื้อนี้เนาะแซ่บๆพี่น้องแซ่บ
เออแล้วแล้วแล้ว
ผัดกะเพราหมูใส่หมกถั่ว มามาพี่น้องมากำลังลงมือ ลูกชายธันวาข้อยธันวา
ลงบ่
สิบเอ็ดเดือนหนึ่งวัน
อะลูกอ่ะแม่แม่ยังกินข้าวเด้อมากินข้าว
โอ้ยแม่คนแม่
ลูกเอ้ยธันวา
นี่กินโอ้คำมาใหญ่นี่อุ้ยคำบักใหญ่ดูข้อยกิน
บ่สน
ว้าว
อ๋อ
อื
โอ้ยเหี้ย
มแซ่บหลายเด้บักธันวานี่น้อยกินข้าวหยังหมาน้อยข้อยกินข้าวหยัง
กินข้าวกับหมูยอง
ข้าวกับหมูหยอง
เบิ่งลูกเบิ่งแม่สิโหยใส่ให้
เอ้าหนึ่งสองหา
ตัวมุนๆโหยให้เพิ่น
ส่วน ส่วนพอกินกะเพราจานใหญ่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ Kingkeo family เด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย